เอาเฮ็ด <laughs> เออไปเนาะ ห่อใส่ถุงไปขาย โอ้ยท่านไผบ่แข็งแห้งนี่พลาดเลยนี่ ขี้ตม ล่างหลายรอบแท้นี่
ล้างให้งาม
ตั้งให้งาม
โดย
เอาคันบ่งามเด้
บ่งามเขาบ่ได้ซื้อ
คันบ่งามในยันเขาเจ้าบ่ซื้อ อ้าวช่างเป็นแท้ เออเนาะพี่น้อง ขู่บักใหญ่เนาะเบิดขู่นี่ได้เท่าไรเด้นี่เนาะ ผู้ หน่อไม้ อ่าปอกงามๆขาวๆอ่าสดๆใหม่ๆ อ่าแต่ว่าอันนี้จะอยู่ในขั้นตอนปอกมาแล้วก็ อ่าเมื่อบ้านก็น่าจะต้มแล้วก็ห่อใส่ถุงอีกทีนึงนี่เนาะ อ่าเพราะว่าช่วงนี้นี่เขาเจ้าซื้อแบบใส่ถุงในพี่น้องเนาะใส่ถุงห่อ อ่าสำหรับทางหน่อไม้เนาะ เออเอาถือว่าเปิดภาพเปิดมุมกล้องมาพี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันอีกคือเก่าเด้อเนาะ อ่าอยู่ ห้วยหนองคลองบึงและมื้อนี้พี่น้องเนาะผู้ อ่าซักเสื้อผ้าหน้าแพร อ่าสำหรับทางแต่ละครอบครัวเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮามานี่ อ่ามาอัปเดตแล้วก็แวะมาเยี่ยมยาม อ่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่ติดตามและคอมเมนต์อ่ามาบอกทางผู้เสียงเนาะพี่น้องเนาะก็คือเคสของทาง อ่าน้องออนนี่แหละพี่น้องเนาะ เออเอาผู้ทางน้องออนก็กำลังมาเนาะ เอากราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิม กับพ่อน้องเปลวเนาะตอนนี้อ่าเวลาบ่ายสองโมงจะเข้าสามโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยผู้เนาะเอาแวะมาเบิ่งน้ำกันเนาะนี่ก็บุกมาอยู่ห้วยถือว่ารอบที่สองแล้วที่เฮามา เออเอาทางน้องออนสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
สบายดี
พอมีหยังนี่มาหาหยังนี่นะ ฮะ
หน่อไม้
<laughs> หาหน่อไม้บ่
โดย
ไปขายคือเก่าเนาะ
โดย
ป้าอันอันตั้งซองอันนี้หน่อไม้เจ้าบ่นี่นะสองคู่นี่
โดยหน่อไม้เฮานี่
อืมมาแต่หึงนะบ่นะเนาะ
จะเฮิงแล้ว
ป้ามานำกันหลายคนนี่เนาะนี่เนาะ
โดย
เออบัดนี้สิเมื่อเฮือนพุ่นบ่บัดนี้
โดยสิเมื่อใส่ถุงยางไปขาย
เมื่อใส่ถุงยางแล้วไปขายบ่
โดย
เออโอเคเอาเดี๋ยวจังตามมาเบิ่งเฮือนชาติเนาะ
โดย
เออเอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ใครอยู่เนาะบรรยากาศก็ อ่าแดดแดดแน่เนาะ อืมไปเนาะ โอ้ลูกเต้าโหทางนี้กะโอ้ เอาเฮ็ด เออไปเนาะ ห่อใส่ถุงไปขาย โอ้ยท่านไผบ่แข็งแห้งนี่พลาดเลยนี่ ขี้ต้มช้ำนี่ อืมโอ้
ใจ น่าน่าเคย
ไปไปย่างย่างย่าง จักอองหน่อไม้จักอองลูกอองเต้าบาทนี่เฮ็ดเอาเข้าไป
พอใจเลย
อืม
นาถูกปังๆเลย
โอ้นี่สวนมันสวน อ่ากล้วยเนาะ
เปิดรายเทียบของยาวอยู่นะ
ถุงบักใหญ่เนาะในอ่องนี่กะ อ่า เอาเอา อ่าก็ถือว่ายังหาอยู่หากิน หาหน่อไม้ค้าขายคือเก่าเนาะทางน้องออน อ่ามีลูกซี่เนาะ เออมาล่างหน่อไม้อยู่ ตามพิมพ์ห้วยเพราะว่า ล่างอยู่น้ำประปามันก็คือว่าอะไรพี่น้องมันสะอาดอยู่แต่มันก็เปลืองเนาะเพราะฉะนั้นก็ ล่างแบบธรรมชาตินี่แหละก่อนเนาะ ไปนั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะ อยู่เพื่อนอยู่ซานห่อใส่ถกใส่ถุงไปขาย อืม อืม อืมเอา กลับออกมาบัดนี้เนาะมาเจอทางอัน อายะอยู่เพื่อนกระปอกคือกันอันนี้เนาะ
ปอกซอยเอ้ยดูเอ้ยทำไมลาย้
โอ
มาทันไป
โดยโดย ทั้งเอาลานทั้งปอกหน่อไม้น้ำนี่เนาะ โอ้นี่เด้
นะนะนะ
ไปเดินจุกบาง
อืม ยังลายอยู่บ่ของเจ้าค่ะใกล้สิแล้วแล้วบ่ปอก
ยัง
ยังอยู่ เออ เอาเอาเนาะเดี๋ยวสิค่ำสิมืดเนาะ อ่าเร่งมือเนาะห่อไว้แล้วจัง
เรียวเชื่อบ้างไง
ไปขายเลย
มันก็เรียวเดี๋ยวจะไม่ได้หักเสียมาเรียวเรียวแล้ว
โอ้ กันที่เพเพยินละตะบางบางชอบ
อื
ได้ได้ได้
ม อืมอืมเอา เร่งมือเร่งมือเนาะ นี่พี่น้อง นี่อีกคู่หนึ่งนี่
เรา
เอา อ่า อ่าสีมืดๆนี่ก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อเนาะอ่าภาพมุมกล้องหรือว่ากล้องโทรศัพท์มันบ่ค่อยคือตัวเก่าแน่เนาะ อ่ารุ่นที่เฮาถ่ายแล้วมันเสียแล้วพี่น้องตายเลยก็เลย เอาใส่โหมดเก่าเนาะในรอบสองปีที่แล้วมาใส่อีก อืม บ่ได้ต้มบ่น้องออน เอาแบบนี้เลยหรือบ่ เออ อืม อืม เอา อืม ล่างหลายรอบแท้นี่
ลองให้งาม
ตั้งให้งาม
โดย
เอาคันบ่งามเด้
บ่งามเขาไปซื้อ
คันบ่งามในยันเขาเจ้าบ่ซื้อ อ้าวช่างเป็นแท้
เลยปะ
อืม อันนี้มามันน่ะมาแต่หาแล้วก็แม่นว่า ลงไปล่างไปปอกอยู่ห้วยเลยบ่น้องนี่นะ
โดย
เอ
ซองเทือไปหา
อ มื้อนี้ได้
โดย ซองเทือไปหานั่น
อ๋อ สองเทื่อไปหาแล้ว
โดย
โอ้ เออเนาะเบิ่งก่อนบ่เสียงนี่ไมค์นี่เด้อ อืม ก่อนพี่น้องมันมันเสียงมันบ่ได้ยินเนาะ
โดย
เอ่อบัดไปขายได้ไปกับไผน้องนี่
ไปนำแม่เฮ็ดนา
ไปขายอยู่ไสก็
อยู่อยู่เวียด
โอ้ไปไกลเติบอยู่เด้นี่เนาะ
โดย
โอ้
ทัน จักทันจักบ่ทันละ
เออปกติไปขายจักโมงซะน้อง
หนึ่งโมง
บ่ายโมง
โดย
โอ้ตอนนี้บ่ายสิเข้าบ่ายสองโมงแหละ
โดย
สองโมงปลายเนาะ อืม เอาใส่ถุงใส่ถุงเนาะอันนี้ของเจ้าผู้เดียวบ่นี่นะ
โดย โดย
มีมีสองคุบ่
โดย ตัวนี้
เอ่อกับตัวถุงมันก็แม่นบ่
โดยของอายะ ของแม่เขตนา
เออ แบบบ่ได้มีตาชั่งแบบเฮาวัดกะเอาเลยนี่ใส่ถุงกันเนาะ
โดย
ประมาณนี้บ่เนาะ ถุงนี้ได้อันนี้นะ
สิบพัน สิบพันเงินเวียด เออ
เงินลาวเฮาได้ซะ
เงินลาว
ประมาณเท่าไหร่เนาะ
ประมาณเจ็ดเจ็ดพัน
เจ็ดพันกีบ
โดย
ต่อถุงเนาะ
โดย
อืม โอ้เอา ไปขายนี่เบิดซุมื้อบ่น้องนี่นะ
โดย คือมือ
ในถุงหนึงแล้วนี่เนาะป้าบักหลายๆเนาะถุง เจ็ดพัน กีบขอโทษ ล่างให้อย่างบักคักเลย
โดย
ส่วนหลายไปขายอยู่ชายแดนเวียดก็มีแต่คนเวียดบ่ซื้อเนาะ
โดย
คนลาวเฮานี่บ่ได้มีบ่
คน คนลาวก็ซื้ออยู่ก็ คนลาวเขาซื้อเขาแบบ เขาคันสิบธงนี่เขาเขาให้ ให้เขาธงหนึ่งนะ
อืมเอาซะแล้ว
เขาเขาเคาะเขาคอสองธงแหละ แปดแปดธงแล้วเขาจ่ายเงิน
อันนี้คนลาวบ่
โดย
แบบว่าซื้อซอยแล้วก็อยากได้แถมอีก
โดย
คนเวียดได้ซะ
คนเวียดก็คือกัน
แบบเดียวกันบ่
โดย
ซื้อซอยก็อยากให้แถมคือกันอีก
โดย
เออ มีแต่อยากให้แถมแท้เนาะ
โดย
อืม อืมๆเอาเนาะอ่าขายซุมื้อบ่
โดย
อ๋อไม่ได้เงินหลายเด้นี่เนาะ
คู่มือเฮาไป
โอ้มื้อหนึ่งนี่ได้เท่าไรน้องนี่
มือหนึ่งได้ได้แปดสิบมือหันไล่ได้ลายหน่อไม้ก็ได้
บ่
ได้แสนหนึ่ง
มื้อละแสนเต็มที่ได้อยู่บ่
โดย
โอ้มื้อละแสนสองมื้อก็สองแสนเนาะ
โดย
อ่า
เฮาไปเมื่อวานแต่เฮาบ่ได้ไปขายเฮาเฮ็ดเฮ็ดธงหน่อไม้ดอง
อืม
เฮาเฮ็ดหน่อไม้ดอง
อืมๆเอ้อใช้ผู้ช่วยนี่บ่ไปนำกันนี่บ่กับเอื้อยนี่บ่
โดย
อ๋อโอ้เอาเอาเนาะป้านี่ก็ยังบ่ทันได้ปอกอยู่นี่
บางเรือพิคนา
โอ้ยังบักได้หลายเนาะ
โดย
อืมผู้นี้บ่ไปกับผู้นี้บ่ไปขายนะ
บ่
เออคนละคนบ่
โดย
อืมแล่นไปขายอยู่เวียดนะไผเป็นคนขับรถซะเนาะ
แม่คนา
อืมเจ้าบ่ได้เป็นคนขับบ่
โดย
มีแต่ซ้อนไปซื่อๆเนาะ
โดยเฮาอยู่ทางหลัง
อืมซ้อนแล้วก็จับเครื่องนำเนาะ
โดยเฮาไปเฮาอยากหยุดไปขายหน่อไม้ก็จักสิขายหยัง
เออโอ้ยดีแล้วนี่อ่าขายหน่อไม้นี่แหละ
จักสิหาหยังได้เงิน
อืม เออก็ยังดีพี่น้องเนาะเราก็หาอยู่หากินหาหน่อไม้มาค้าขายอ่าดีๆขยันเนาะ
โดย
อืมคันว่าแสนกีบนี่ป๊อหน่อไม้นี่เป็นกระสอบเลยนะนี่เนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องซื้อเอามาเฮ็ดหน่อไม้ลองหน่อไม้ต้ม
กำลังสิกินข้าวไหม้ยังหามื้อกินข้าวใหม่
เออ อยู่ไส
กินอยู่บ้านนี่
อยู่บ้านนี่บ่
โดย
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเบิดบ้านเลยบ่เฮ็ดข้าวไหม้น่ะ
เฮ็ดหมดบ้านนะเขามีเงินจงจงกันคอยนะ
เออ
คนในบ้านมีเงินเฮาอยากซื้อซื้อแต่ไก่สองโตวพอให้ลูก
แสดงว่านี่อีกบ่กี่มื้อนะบ้านนี้ก็เนาะ
พาลูกกิน โดย
เพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวไหม้เนาะ
โดย
เอ
วันวันเสาร์นี่เขากิน
อ สิว่าวันวันเสาร์สิมานี่บ่
โดยวันเสาร์สิมานี่
คือว่าเบิดบ้านเลยบ่
หมดบ้านนี่เลย้
โอ โอ้เนาะเฮือนน้อง
เฮาได้ยินเขาเว้านะ
อืมๆ
เฮาได้ยินเขาเว้ามีเงินจงจงจงคอยนั่นจงกันคอยนั่น
อืมอาหารการกินหั้นแหละเนาะ
โดย
เออเอาประเพณีเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเว้ากัน เออ เอาได้จากถุงแล้วบาทนี่ เด้งเด้งเด้งเนาะซอยกันผู้ทางนี้ก็เอา
โดย
อ่าจังน้อยไปค่ำเราได้เอาหน่อไม้กลับคืนมาได้อเนาะ เปลืองน้ำมันซื่อๆแล้วมันมาเห็ดหน่อไม้ดองแล้ว
โดย
เออ
ไหนจะลอง
อืม
ข้าวก็ยังบ่ทันกิน
ได้ก็
ข้าวก็บ่ทันกิน
เขายังบ่ทันได้กินอยู่ซ้ำ
โดย
สิเฮ็ดแนวใดซะบัดนี้ท้องก็ห้องบัดนี้หน่อไม้ก็อยากขาย <laughs> จักอันใดอาญาจังได้ล่มเลยเนาะ
หิวก็อด โดย
เงินก็อยากได้อีก
คู่มือคู่มือแบบนี้
โอ้คุมื้อนี่แบบนี้บ่
อยากกินข้าวแน่ก็ ย้านบ่ทันนะ
อืมเพราะว่าตอนเช้าเราก็ไปหาเด้เนาะ
โดย ไปหาแต่หกโมงก็ยังบ่ทัน
อืม อืมเพื่อไปเพื่อมาเนาะ
โดย
มันบ่ติแล้ว เพื่อสิได้ขาย
อืม
อืมเอาโอ้ มักละลายเนาะแกงสองบาทพุ่นเด้นี่เพื่อสิ เบิดนี่หน่อไม้นี่ก็
มีแต่มาละ
เป็นประเภทหน่อไม้มีหน่อไม้หยังแน่น้อง
หน่อไม้ไล่
มีแต่หน่อไม้ไร่บ่
โดย
ไม่ไรไม่บง
หน่อไม้บงหน่อไม้นี่หน่อไม้ไผ่
อ๋อ สองอย่างเนาะ
โดย
อืม
อ๋ออย่าเดี๋ยวเราเว้ย
อืมเอาซอยกันเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าต้มนี่แบบนี้ได้เป็นน้อยๆแบบนี้ได้นี่สิแซ่บนี่
ต้มแซ่บ
เอออ่อนมันหวานนี่ อืมใครอยู่เนาะอันเวลาเจ้าไปหาอยู่หากินชี่กับลูกน้อยได้อยู่ไผเอา
ระยะ ระยะเฮาบ่ได้เจ็บตีนระยะเฮาเอาให้เฮา
อื
คันระยะเฮาเจ็บตีนเอาบ่ได้ไปย่างก็บ่ได้
ม อืมใครอยู่
ระยะระยะเฮาดีแล้วเจ็บตีนก็เอาให้เฮา
เออเราเอาซอยเนาะ
โดย
อืม
หน่อไม้ทง ได้ห้าสิบทงแล้วหน่อไม้เฮาเฮ็ดหน่อไม้ดอง
ห้าสิบถุง
โดย
อ้าโธ่ บ่ได้น้อยได้ห้าสิบถุงเนาะ บ่แม่นเต็มเบิดแล้วบ่ถึงเฮือน
โดยทั้งเฮือนนั่นเฮาไว้
อืม
ปีลุ
อ่า
ยึง
นี่ก็แม่นบ่นี่ป๊าโธ่ คือสิใส่ถุงเบิดอันนี้เนาะ
โดย
โอ้
เออเจ้าก็มลำ
ลูกเด้สะป้อนข้าวแล้วบ่น้อง
อายะเฮาปอนแล้ว
เออใครอยู่ซะเนาะ
โดย อยู่นำอายะเฮาบ่ได้เป็นเฮาไปหาหน่อไม้ก็สบายใจเฮาบ่ได้เป็นห่วงหลาย
อืมใครอยู่อายะเบิ่งให้แล้วก็ใครก็เป็นห่วงแหละเนาะ
โดย โดย
เราเป็นห่วงแล้ว อืมเบิ่งให้อยู่
มันอยู่นำลูกเฮาลูกเฮาเอาเองเนี่ย เฮาหาหน่อไม้ ใจเฮาคิดฮอดลูกอยู่เฮือน
อื
ย้านบ่ได้ป้อนข้าว
ม อันผู้ใหญ่เอาในใครแหน่เนาะ
โดย
เออ เอาเอาเนาะเด้งมือเอา เฮ็ดบาดนี่ นี่ห้าหกถุงเลยแป๊บเดียว
โดย
อ้าวโธ่ อันนี้ก็ของเจ้าบ่น้อง
ของแม่เขตนา
อ๋อ ของเจ้าเดี๋ยวนี้มีซ้ำนี่เนาะ
โดย
อืม แต่ว่าไปนี่ก็ไปรถจักรเจ้านี่บ่
โดยไปลัดเฮา
เออ อืม ผักกูดเด้บ่มีบ่ช่วงนี้เนาะ
บ่ได้ไปเอา
แต่ว่ามีอยู่หักบ่ได้เอาบ่
โดย
อืมเน้นเป็นหน่อไม้ก่อนเนาะ
ไกล หันไปเอาไปเอาบ้านสะเดิงบ้านฮอ
มันไกลบ่
โดยไกลบ้านฮอ
อื ม อืมอืมอืม เนาะเอามีแต่ผู้หญิงพี่น้อยหาค้าขาย
แล้วก็จะรับมาอยู่
อ่าโอ้เนาะ เออมีหยังชายนี่
อยู่พระตั้งดงละ
ปี อ๋อเอาไปขายบ่ปีนี้กะ
พระคือตั้งดงละพี่ขนาด
อืม อืมอืมเอาเอา อ่ามีแต่ผู้หญิงเนาะผู้ชายไปใส่เบิดอันนี้เนาะ
โอ้
บ่
ใช่เอาลูก <laughs> โดย
ผู้ชายเอาลูก ว้ายช่างว่าแท้
ล็อกคอมตรังปะฮะ
เออ ยังบาดนี่
อืม
<laughs> ไปเติมน้ำมันบ่
โดย
อืมเอาเนาะ ค่อยมาค่อยไป อ่า
ชิดพระอยู่ตั้งดงแล้วกะ เธอกล้าเลยฮัมไอ้พระมือไปน่ะ
มีแต่ผู้หญิงเนาะหาค้าขายพี่น้องผู้ชายนี่ก็ แทบจะบ่ค่อยเห็นตามที่เฮาเบิ่งนี่ อืมแล้วเพิ่นก็เฮ็ดซอย
ดังหนาวดังด้วยเนี่ยมันเป็น
ไปเติมน้ำมันเต็มถัง เติมบ้านดงพุ่นบ่
โดย
อืม
ห้าสิบห้าสิบสิบต่อสี่สิบ
อืม
เอาคืออันที่
ไปฮอดพุ่นก็ต้องเลาะขายแม่นบ่น้องอันนี้นะ
โดย
ฮะ
โดย
บ่ได้นั่งขายแบบซี้บ่
นั่งขายบนทาง
เออย่างเลาะขายเด้อเนาะ
โดย
อ๋อเผื่อย่างเลาะขายก็บ่แฮงอีกอันนี้เนาะ สิได้ขายแต่ว่าก็บ่ได้ยากปานใดล่ะว่าเนาะ
ตรงโดย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบถุง
สิบธง
โอ้มื้อนี้บ่นี่
<laughs> โดย
เออเอา เท่าไหร่เด้บัดนี้เป็นเงินเฮาเนาะ อ่า
เป็นเงิน คันเขาเขาถือซื้อหมด สิบธงนี่ธงสิบพันพอดีแสนหนึ่งคันเขาต่อนั่น
อืม
พอดีแปดสิบ
ประมาณแปดสิบพันเนาะสิบถุงนี่เนาะ
โดย พอดีซื้อไก่ตัวหนึ่ง
เออ
ไก่กับแปดสิบพันเงินเวียด
ซื้อให้หยังไก่น่ะ
กินข้าวใหม่เดี๋ยวกำลังสิกินข้าวใหม่
ไก่แบบใดอันคือสิซื้อไวแท้
ไก่ไก่
ไก่เวียด
ไก่เวียด
เป็นโตแบบย่างโยงๆแบบนี้บ่หรือว่า
โดย
ไก่แบบนี้แหละเขาเวียดขาย
เออ ไก่แบบซี้บ่
โดย
อื
เวียดขายนี่
ม
ไก่เฮาสามโตวเฮาอยากเลี้ยง แม่อยากให้ลูกเฮากินคือเขาเฮาซื้อตัวหนึง
อืม เออ เออๆเอาเฮ็ดไปซะเนาะ
โดย
ตามฮีตตามคองประเพณี อืม
โตเหลือโตตั้งกบาลนะเอี้ยนจอบ
Tôi chỉ đào rồi.
ไปบ้านนี้เนาะก็ ก็เตรียม อ่าอยู่นี่แหละพี่น้องแต่ละมื้อนี่แม่นพากันชุลมุนอยู่นี่แหละนี่เนาะ
เช้าฉันอยู่ โดย
โอ้เบิ่งเนาะ โอ้ดีโลอันนี้
เฮาทอด ทงเปียกก่อน
อืม อืม หนูเอ้ยนี่เจ้านี่ฝากไว้นำเขาเจ้าบ่
ฝากให้มัน
อืมฝากทางน้องออดไปขายเนาะ เออ อาๆ เอาขายขายเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน ปาดเนาะเออเอาอากาศมื้อนี้ก็ถือว่าร้อนมื้อนี้ก็ ได้อยู่ดอกเนาะฟ้าฝน บ่ตกเวลาขับรถขับลางก็ฝนตกก็เดินทางมันยากยากลำบาก
โดย
อ่าแดดชี้ก็ไคแน่เดินทางก็ อ่าเลาะขายหน่อไม้ อืมเนาะเอาเอาแหละเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องอ่าน้องออนเนาะซอยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิได้ไปขายน้ำมุงหน่อไม้ต่ออยู่ชายแดนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวจังเข้ามาเยี่ยมยามอัปเดตทางน้องเพิ่นมาอีกเนาะอ่ารู้สึกว่าเร่งๆซอยกันได้เด้นี่พี่น้องยันบ่ทันเวลาอ่าเดี๋ยวสิบ่ได้ขายมันสิสามโมงได้เด้นี่เนาะ
โดย
<laughs>
บ่ทันละ
แป๊บเดียวเด้เนาะ
โดย
เอาชายแดนนี่มันก็ไกลเด้พี่น้องประมาณยี่สิบ สามสิบชาวปลายโลพุ่นเด้เนาะอืมเอาเอาละพี่น้องเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้ทางพ่อน้องเปลก็สิได้อ่าเดินทางไปต่ออีกก่อนเนาะก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องอ่าอยู่บ้านเฮือนชานของทางน้องออนก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวมาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าสิเดินทางอ่าไปทางใดแน่เนาะเอามื้อนี้ลาไปก่อนเนาะอ่ะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเพิ่นสุขุทุกคนบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังเข้ามาเยี่ยมยามทำข่าวเราใหม่อีกรอบหน้าเนาะมื้อนี้ไปก่อนเนาะสบายดี
โอเคเด้อ